สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หกแล้วค่ะ เอจะพาทุกท่านนะคะ มาชมมาชิม ร้านเด็ดร้านดังร้านในตำนาน แห่งบริเวณท่าพระจันทร์ค่ะ วันนี้การเดินทางของเรานะคะ เราจะเดินทางจากหลังโรงพยาบาลศิริราชนะคะ เดินตรงมาถึงท่าน้ำวังหลังค่ะ เพื่อที่จะใช้บริการเรือข้ามฟากแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ เพียงท่านละ สี่บาทห้าสิบ เท่านั้นค่ะ แล้ววันนี้นะคะ แขกรับเชิญพิเศษของเอสไม่ใช่ใครค่ะ คุณแม่ของดิฉันนั่นเองนะคะ วันนี้ชีอาสาแนะนำพาไปเองค่ะ นี่ค่ะท่าวังหลังนะคะ บริการเรือข้ามฟากนี้นะคะ เอสไม่ได้ใช้มันนานมากแล้วค่ะ หลายปีแล้วนะคะ เพราะปกตินี่ก็จะใช้รถยนต์จะเป็นส่วนใหญ่นะคะ วันนี้มีโอกาสดีมากเลยค่ะ ที่คุณแม่พาข้ามนะคะ ชีอยากจะให้นั่งเรือข้าม ชีบอกว่าสะดวกดีใกล้นะคะ อากาศดีค่ะ ยามเช้าของวันอาทิตย์แบบนี้นะคะ ลมเบาๆ ผู้คนยังไม่เยอะมากค่ะ นั่งเรือสบายๆนะคะ ชมบรรยากาศสองฟากฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาไปด้วยนะคะ ถึงแล้วค่ะ ท่าพระจันทร์ เดี๋ยวเราจะขึ้นบริเวณท่านี้เลยนะคะ แล้วเดินตรงออกไปค่ะ นี่มาทางนี้เลยนะคะ เดินตรงอย่างเดียวค่ะ เมื่อตรงออกมาแล้วนะคะ จะมีซอยทางด้านขวา ถ้าเราเลี้ยวออกไปเลยเนี่ย ก็จะเจอร้านลุงหลุยพอดี แต่อีกหนึ่งเส้นทางนะคะ ถ้าเรามาทางรถยนต์ เราจะวิ่งผ่านสนามหลวงค่ะ แล้วก็มาจนถึงหน้าบริเวณมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ มองไปทางซ้ายมือค่ะ นี่คือท่าเรือนะคะ ตรอกเล็กๆซ้ายมือนี่แหละค่ะ ร้านลุงหลุย อยู่ในนี้นะคะ ตรอกเล็กแต่อาหารไม่เล็กแน่นอนค่ะ ตามมาเลยนะคะ ร้านแรกขวามือ ถึงแล้วค่ะ ร้านลุงหลุยนะคะ ร้านนี้เจ้าเก่าของแท้แน่นอน ของบริเวณท่าน้ำท่าพระจันทร์นะคะ ขายมาอย่างยาวนานค่ะ เกือบ สามสิบ ปีแล้วนะคะ ร้านลุงหลุยวันนี้ เรานัด อี แอล ไว้ด้วยค่ะ นี่ค่ะ อี แอล เจ้าของร้านนะคะ แต่อย่าเพิ่งคุยกับอีค่ะ ฉันหันไปเห็นหมูสะเต๊ะของชอบของดิฉันนะคะ อ่ะอีพักก่อนค่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ว่ามีอะไรทานบ้าง จับเมนูก่อนค่ะ จับเมนูแล้วนะคะ ก็เหลือบหันไปเห็นคุณแม่ค่ะ คุณแม่กำลังเมาส์กับอาอีนะคะ ไม่ได้เจอกันนานสองสีพี่น้อง บริเวณร้านนะคะ สะดวกสบายค่ะ อากาศดีปลอดโปร่งนะคะ มีโต๊ะนั่งริมน้ำด้วยนะคะ ชมบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยา เมนูมาแล้วนะคะ เปิดเรื่องอาหารที่ชอบเลยค่ะ ที่นี่มี signature ของร้านนะคะ เด็ดๆดังๆหลายอย่างเลยค่ะ อาทิเช่น ไข่ระเบิดนะคะ ยำปลาดุกฟู แกงส้มชะอมกุ้ง กุ้งกระเบื้องค่ะ แล้วก็อีกหลากหลายเมนูให้เลือกเลยนะคะ นี่ตอนนี้นะคะ ช่วงนี้เป็นบรรยากาศภายในร้าน ซึ่งก็เริ่มมีลูกค้าทยอยมาแล้วนะคะ เริ่มสายแล้ว ร้านลุงหลุยนะคะ มีอาหารมากมายมากกว่าร้อยเมนูให้เลือกค่ะ ดิฉันก็ไม่ได้มานานแล้วนะคะ วันนี้แหมคุณแม่ชวนมาดิฉันก็เด้งแต่เช้าเลยค่ะ รีบตื่นมาเลยนะคะ เข้ามาดูในครัวกันเลยค่ะ เชฟของเรานะคะ อีหน่อยนะคะ กับอีตุ๊กค่ะ นี่ช่วยกันผัดหอมกรุ่นจากเตาเลยล่ะค่ะ อันนี้เป็นคั่วไก่นะคะ ข้าวผัดหมูค่ะ ยำปลาดุกฟูค่ะ signature ที่นี่มาแล้วต้องชิมนะคะ จะบอกเลยว่าอร่อยจริงๆ อาหารจานเดียวก็มีค่ะ นี่มาแล้วนะคะ อุ้ยตายดิฉันทนไม่ไหวอยู่แล้วอะค่ะ แกงส้มชะอมค่ะ หมูสะเต๊ะ ยำปลาดุกฟู และกุ้งกระเบื้องค่ะ เป็นของดิฉันหมดเลยโต๊ะนี้นะคะ ดิฉันไม่แบ่งให้ใคร ลองชิมกันเลยค่ะ กุ้งกระเบื้องกรอบมากเลยนะคะ เนื้อกุ้งแน่นตึบแน่นปักค่ะ แกงส้มชะอม กุ้ง เข้มข้น เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดกำลังดีกลมกล่อมมากๆนะคะ หมูสะเต๊ะเนื้อนิ่มเนื้อเด้งมากค่ะ และสุดท้ายนะคะ ที่ลืมไม่ได้สำหรับวันนี้ส้มตำปูปลาร้าแซ่บถึงใจเลยล่ะค่ะ ลูกค้าเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้เริ่มจะเที่ยงแล้วนะคะ ลูกค้าหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปตลอดทั้งวันค่ะ คุณแม่ดิฉันลุกขึ้นไปช่วยปิ้งหมูแล้วนะคะ ที่ร้านลุงหลุยนี่นะคะ ยังมีบริการรับทำอาหารกล่องค่ะ แล้วก็ออกร้านนอกสถานที่นะคะ ติดต่อได้ทุกช่องทางเลยค่ะ รับกันว่าอร่อยจริงๆนะคะ คุณภาพสมกับราคาและวัตถุดิบใช้อย่างดีค่ะ คุณแม่ดิฉันยังไม่เลิกปิ้งหมูเลยค่ะ ยืนปิ้งแบบนี้เนี่ยนะคะ แสดงว่าจะต้องมีอะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วยแล้วล่ะค่ะ เห็นไหมคะ ลูกค้าแน่นเลย เพราะฉะนั้นการันตีได้เลยถึงความอร่อยนะคะ ร้านลุงหลุยเปิดทุกวันค่ะ ยกเว้นวันอังคารนะคะ หยุดหนึ่งวัน เปิดตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกานะคะ จนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาของทุกวันค่ะ ยังไม่เลิกปิ้งค่ะ นี่มาแล้วนะคะ เห็นไหมที่ฉันเมาไม่เคยผิดค่ะ ต้องมีของติดไม้ติดมือกลับบ้านนะคะ อี แอล จัดเต็มให้เลยค่ะ ในฐานะหลานรักและสวยมาก สุดท้ายแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดจิ๋มสั่นเอาไว้ให้ด้วยล่ะค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดที่จะพบกับเอสใน อี พี ต่อๆไป สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ